สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Country Review ครับ ก็สำหรับในคลิปนี้นะครับก็จะมาเปิดศักราชใหม่นะครับกับการรีวิวคอมพิวเตอร์ขนาดเล็กกันนะครับ อันนี้นะครับก็เป็นคอมพิวเตอร์ขนาดเล็กที่ผมคิดว่าน่าจะมีคุณผู้ชมนะสนใจกันอย่างล้นหลามอย่างแน่นอนนะครับรุ่นนี้นะครับก็เป็นยี่ห้อที่เรียกได้ว่าเป็นผู้ต้นกำเนิดนะครับของคอมพิวเตอร์ขนาดเล็กที่ได้รับความนิยมสูงที่สุดในโลกนะครับผมอันนี้ก็มาในซีรีส์ของ Raspberry Pi นั่นเองนะครับอันนี้นะครับมาในรุ่นที่มีชื่อว่า Raspberry Pi สี่ร้อย นะครับอันนี้เขาขึ้นสกรีนเป็นคำว่า Personal Computer นะครับหรือก็ออกแบบมาเป็นเครื่องเครื่องคอมพิวเตอร์ พี ซี นะครับผมเอาไว้ใช้งานเป็นเครื่องคอมพิวเตอร์ใช้งานทั่วไปนะครับผมก็ดูลักษณะกล่องแล้วนะครับผมก็จะเป็นรูปตัวนะเป็น Keyboard นะครับผมอันนี้อันนี้คือเขาเป็นลักษณะเอาบอร์ด Raspberry Pi นะครับเอามาฝังใน Keyboard นั่นเองนะครับผมอ่าด้านหลังนะครับก็เดี๋ยวจะมาดูกันว่าเขามีรายละเอียดอะไรบ้างนะครับผมก็ตัวกล่องค่อนข้างใหญ่นะครับผมก็ถ้าเทียบกับคอมพิวเตอร์ขนาดเล็กยี่ห้ออื่นก็เป็นกล่องที่มีขนาดใหญ่นะครับแต่ถ้าเทียบกันกับพวกอุปกรณ์อย่างพวก Keyboard อะไรพวกนี้ก็ก็ปรับขนาดก็ประมาณนี้แหละนะโอเคนะครับก็อันนี้เขาก็อธิบายฟีเจอร์ต่างๆนะครับของตัวบอร์ดอ่า Raspberry Pi สี่ร้อย นะครับผมก็ก็ดูจากลักษณะแล้วนะครับก็เหมือนกับ Raspberry Pi สี่นะอันนี้เขาก็จะเป็นสเปคของเขานะครับฟีเจอร์นะครับผมก็ processor นะครับใช้ บี ซี เอ็ม สองเจ็ดหนึ่งหนึ่ง นะครับเหมือนกันกับ Raspberry Pi สี่ นะครับแล้วก็ตัวนี้เนี่ยจะพิเศษตรงที่ว่าเขาทำการดัน clock ของตัว ซี พี ยู มาที่ หนึ่งจุดแปด กิกะเฮิรตซ์ นะครับผมแล้วก็ตัว Memory นะครับ RAM นะครับจะมีขนาดเดียวนะครับอยู่ที่ สี่ กิกะไบต์ นะครับเป็น แอล พี ดี ดี อาร์ สี่ บัส สามพันสองร้อย นะครับแล้วก็การเชื่อมต่อนะครับก็จะครบนะครับผมทั้ง Wi-Fi นะครับ Bluetooth แล้วก็ LAN Gigabit แล้วก็ ยู เอส บี สาม สองช่องแล้วก็ ยู เอส บี สอง หนึ่งช่องนะครับโดย Wi-Fi เนี่ยก็รองรับทั้งคลื่นทั้ง สองจุดสี่ และก็ ห้า กิกะเฮิรตซ์ เป็นมาตรฐาน บี จี เอ็น เอ ซี นะครับผมก็คิดว่าน่าจะเข้ากันได้กับเราเตอร์ที่บ้านของท่านได้อย่างสบายนะครับผมแล้วก็ จี พี ไอ โอ นะครับก็ สี่สิบ พินตามมาตรฐานนะครับแล้วก็มีช่องเชื่อมต่อ เอช ดี เอ็ม ไอ แบบไมโครทั้งหมด สอง พอร์ตนะครับ support อยู่ที่ สี่ เค หกสิบ เฮิรตซ์ นะครับผมแล้วก็จะมีพวกวิดีโอ decode เอช สอง หกห้า เอช สองหกสี่ นะครับก็ตามก็ไม่มีอะไรมากครับ เอส ดี card นะเป็น micro เอส ดี card slot เอาไว้บูตระบบปฏิบัติการเหมือนเดิมนะครับก็ Keyboard เป็นแบบ เจ็ดสิบแปด คีย์นะครับเป็นอ่าชนิดที่เรียกอ่าเรียกว่า เท็น keyless นะครับผมจะไม่มีปุ่มตัวเลขมาให้แล้วก็ไฟเลี้ยงนะครับเป็นไฟเลี้ยงแบบ ห้า โวลต์นะครับเชื่อมต่อผ่านพอร์ต ยู เอส บี Type C นะครับผมโอเคนะครับก็สเปคคร่าวๆก็จะมีประมาณนี้นะครับก็เดี๋ยวจะแกะกล่องไปดูของจริงกันเลยดีกว่านะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับ อันนี้นะครับก็ก็มีใบเอกสารจากไอจากที่ร้านที่ได้ซื้อมานะครับผมอันนี้ของทางจากทางไซทอนนะครับผมโอเคก็เป็นตัวแทนจำหน่ายบอร์ด Raspberry Pi นะครับก็มาขายในประเทศไทยด้วยนะครับโอเคนะครับก็ด้านในนะครับเดี๋ยวเราจะมาเปิดดูกันว่าจะเป็นอย่างไรเปิดมาปุ๊บโอ้โห ของถ้าดูในหน้าจอนี่อาจจะอาจจะดูแบบไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับ แต่ถ้ามันดูของจริงนี่คือแบบคือเนื้อเป็นแบบสีขาวคือแบบขาวมากนะครับผมโอเคนี่แหละครับก็คือโฉมหน้าของตัวบอร์ด Raspberry Pi สี่ร้อย นะครับผมก็เป็น Keyboard นะครับที่ฝังตัวคอมพิวเตอร์ขนาดเล็กเข้าไป แล้วก็ตัวนี้เนี่ยได้รับแรงบันดาลใจมาจากเครื่องคอมพิวเตอร์ พี ซี ในยุคนึงนะครับที่เขาใส่ ซี พี ยู ใส่ตัว แรม ใส่ตัวดิสก์ว่าอะไรต่างๆ ไว้ที่ใต้ Keyboard นะครับก็เป็นคอมพิวเตอร์แบบเหมือน all in one นะครับผมก็ซื้อแค่แพ็คนี้ก็เอาไปใช้งานได้เลยนะครับผมโอเคนะครับก็ดูจากลักษณะแล้วนะครับผมก็โหดีไซน์นี่คือแบบงานคือเรียบร้อยดีมากนะครับผมนับภาพในวิดีโอนี้อาจจะถ่ายทอดอาจมาไม่ได้หมดนะครับผมตัว texture ตัวนี้นะครับจะเป็นจะเป็นด้านๆนะครับผมก็นิ้วกดก็จะไม่เป็นรอยนิ้วมือนะครับงานดีมากนะครับผมอันนี้ด้านล่างนะครับตอนนี้เขาก็มีช่องอ่าระบายความร้อนนะครับผมก็ไอ้ส่งที่เป็นด้านในนะครับจะเห็นว่ามันเป็น plate ที่เป็นโลหะนะครับอันนี้เป็น plate ที่เอาไว้สำหรับระบายความร้อน ซี พี ยู นะครับผมก็เป็น plate ขนาดใหญ่นะครับก็รับรองได้ว่าใช้ตัวจุดตัวนี้ไปปุ๊บเนี่ยไม่มีปัญหาในเรื่องของความร้อนในเหมือนกันกับตัวบอร์ด Raspberry Pi สี่ อย่างแน่นอนนะครับโอเคอันนี้ก็เขียนว่า Raspberry Pi Raspberry Pi สี่ร้อยนะเป็นโลโก้อ่า Made in ยู เค นะครับผมอันนี้ก็ตรงรุ่นแน่นอนนะครับของแท้อันนี้นะครับก็จะมาดูพอร์ตการเชื่อมต่อนะว่ามันมีอะไรมาให้บ้างนะครับผมก็เริ่มจากซ้ายสุดเลยนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นอ่าสี่สิบ pin จี พี ไอ โอ นะครับก็จะเริ่มจาก pin ที่หนึ่งจะเริ่มจากอันนี้เลยอันแรกจะด้านบนนะครับผมอ่าขวาบนสุดนะก็จะเป็น pin หนึ่งนะครับสอง สามไล่สลับฟันปลาลงมาจนถึง pin ที่สี่สิบก็จะอยู่ล่างซ้ายสุดนะครับผมอันนี้ pin จี พี ไอ โอ แล้วก็อันนี้จะเป็นสล็อตเสียบ micro เอส ดี card นะครับเป็นแบบเสียบเข้าไปปุ๊บมันก็จะล็อกนะครับผมนี่จะเสียบให้ดูนี่ครับเสียบไปมันก็จะล็อกมานะครับแล้วก็ถ้าจะเอาออกนะครับก็กดก็กดย้ำไปหนึ่งครั้งนะครับนี่ตัว เอส ดี card มันก็จะออกมาก็สามารถหยิบได้ง่ายนะครับแล้วก็อันนี้ครับก็จะเป็นช่องเสียบ micro เอช ดี เอ็ม ไอ ทั้งหมดสองช่องนะครับสามารถต่อพร้อมกันได้สองจอนะครับแต่ที่น่าสังเกตก็คือตัวพอร์ตมันจะค่อนข้างออยู่ใกล้กันมากนะครับผมก็ถ้าใครใช้พวก converter เนี่ยอาจจะต้องเปลี่ยนนะครับผมมันอาจจะใช้ด้วยกันไม่ได้อันนี้นะเป็นพอร์ต ยู เอส บี Type C นะครับอันนี้เอาไว้ต่อไฟเลี้ยงห้าโวลต์นะครับไม่แน่ใจว่ารองรับในตัว Power Delivery หรือยังนะครับอันนี้นะครับก็จะเป็นพอร์ตใน ยู เอส บี สามจุดศูนย์ นะครับทั้งหมดสองช่องด้วยกันแล้วก็ ยู เอส บี สองจุดศูนย์ หนึ่งช่องแล้วก็ LAN Gigabit นะครับผมอันนี้แล้วก็อันนี้เป็น Kensington Lock นะครับผมเอาไว้สำหรับล็อกไม่ให้แบบใครขโมยอะไรไปใช้นะครับผมโอเคนะครับก็ตัว ลักษณะของตัวบอร์ดตัวของ Raspberry Pi สี่ร้อยนะครับก็จะมีประมาณนี้นะครับผมก็ในส่วนของด้านด้านหลังกับด้านบนนะครับก็ด้านหน้านะครับก็เป็นลักษณะเป็น Keyboard แบบ ten keyless นะครับผมก็คือเป็น Keyboard ที่ไม่มีปุ่มตัวเลขที่อยู่ด้านขวามือตรงนี้นะครับ Layout นะครับจะเป็น Layout Standard นะครับเหมือนกับ Keyboard ในบ้านเราทั่วไปนะครับแต่จุดสังเกตก็คือมันจะไม่มีสกรีนภาษาไทยนะครับเพราะว่าเนื่องจากทาง Raspberry Pi เนี่ยเขาก็ไม่ได้มีบริษัทอย่างเป็นทางการในประเทศไทยนะเขาก็เลยไม่ได้ทำรุ่นออกมาสำหรับ Keyboard Layout ภาษาไทยมาให้นะครับแต่ส่วนการใช้งานเนี่ยตัว Layout วางตัวปุ่มอะไรต่างๆเนี่ยจะเหมือนกันกับ Keyboard ที่ใช้ในบ้านเราทั่วๆไปนะเพราะว่าเป็น Keyboard Layout ที่เป็น ยู เอส นะครับผมแต่จุดที่ไม่เหมือนก็คือในส่วนของตัวนี้นะปุ่มนะผมปกติแล้ว Keyboard ทั่วไปเนี่ยจะเป็นปุ่มอ่า Windows นะครับผมอันนี้จะเป็นปุ่มโลโก้ Raspberry Pi นะครับผมก็อันนี้เนี่ยก็การทำงานก็จะเหมือนกับปุ่ม Windows อะไรก็คือกดปุ๊บมันก็จะมีเมนูของอ่าหน้าจอของ Raspberry Pi ขึ้นมานะครับก็หลักการทำงานเหมือนกันนะแล้วก็ด้านบนนะครับก็จะมีไฟสถานะนะครับผมก็ไฟด้านขวาสุดเนี่ยเป็นไฟ power นะครับก็คือไฟเลี้ยงเข้าตัวบอร์ดทำงานเนี่ยตัวไฟตัวด้านขวาสุดจะติดทำงานนะแล้วก็อันนี้จะเป็นไฟอ่า Num Lock นะครับผมอันแรกจะเป็นไฟนำไฟ Num Lock แล้วก็อันตรงกลางนี้จะเป็นไฟ Caps Lock นะครับผมก็เหมือนกับ Keyboard ทั่วไปนะครับก็ดีไซน์ก็ถือว่าโอ้โหสวยงามมากนะครับผมเห็นแล้วไม่อยากใช้เลยนะอยากจะแบบเอาไว้แบบใส่ตู้โชว์อะไรประมาณนี้นะคืองานดีมากนะครับปุ่มอะไรการสัมผัสแรงพิมพ์สัมผัสอะไรพวกนี้นะครับก็ผมคิดว่าน่าจะเหมือนกันกับ Keyboard ที่ใช้ทั่วๆไปนะครับใช้กับพวกเครื่อง พี ซี อะไรพวกนี้ครับเป็นปุ่มแบบยางธรรมดานะครับผมก็ไม่ได้เป็น mechanic นะครับผมก็ก็การกดอะไรต่างๆเนี่ยก็นิ่มนะครับผมแล้วเหมือนกันกับ Keyboard โน้ตบุ๊กอะไรพวกนี้นะครับก็ใครที่ใช้โน้ตบุ๊กเป็นประจำอะไรพวกนี้นะครับก็ให้ความรู้สึกที่ แบบเดียวกันนะครับผมโอเคนะครับก็ในส่วนของเบื้องต้นนะครับของตัว Raspberry Pi สี่ร้อยนะครับก็จะมีเท่านี้นะครับก็เดี๋ยวเราจะไปดูในส่วนของน้ำหนักของตัวบอร์ดนะครับแล้วก็ตัวซอฟต์แวร์ใช้งานเบื้องต้นแล้วก็อัตราการกินพลังงานนะครับว่ามันจะเป็นยังไงครับก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าครับ น้ำหนักนะครับของตัว Raspberry Pi สี่ร้อยนะครับจะอยู่ที่เท่านี้ครับสามร้อยเจ็ดสิบเก้ากรัมครับ ครับก็ตอนนี้ก็เข้ามาสู่หน้าจอของตัวระบบปฏิบัติการ Raspberry Pi โอ เอส นะครับผมก็เนื่องจากว่าตัวนี้มันเป็นตัวบอร์ด Raspberry Pi สี่ ที่เอามาแปลงเป็น Keyboard อะไรตรงนี้นะครับก็ในตัวของระบบปฏิบัติการเนี่ยก็สามารถใช้งานร่วมกันร่วมกันกับตัวบอร์ด Raspberry Pi รุ่นที่ผ่านมาได้อย่างไม่มีปัญหาใดๆนะครับผมก็โครงสร้างอะไรต่างๆก็ยังคงเหมือนเดิมนะครับหน้าตาการใช้งานเหมือนเดิมแล้วก็สิ่งที่ บอกไปก็คือในตัว Keyboard เนี่ยมันจะมีปุ่ม Raspberry Pi นะครับกดปุ๊บเนี่ยตัวเมนูที่เป็นด้านบนตรงนี้มันก็จะขึ้นมานะครับตามที่เห็นในหน้าจอที่ขึ้นมานี้นะครับผมโอเคก็ในส่วนของการใช้งานเนี่ยผมขอไม่พูดถึงแล้วกันนะครับเพราะว่าในส่วนของตัวระบบตัวนี้เนี่ยผมคิดว่าคุณผู้ชมที่เคยเล่นบอร์ด Raspberry Pi มาเนี่ยก็น่าจะใช้งานได้ไม่ยากนะครับเพราะมันก็เหมือนเดิมนะครับผมการใช้งานอะไรต่างๆอ๋อแล้วก็ในส่วนของตัวแป้นพิมพ์ของตัว Raspberry Pi สี่ร้อยเนี่ยมันจะมีฟังก์ชัน power ด้วยนะครับผมก็เดี๋ยวจะไปดูในส่วนของสรุปกันนะครับว่ามันต้องทำยังไงนะครับก็ในส่วนของการใช้งานอะไรตรงนี้ก็มีประมาณนี้นะครับผมอ้อในส่วนของอุณหภูมินะครับผมก็ผมได้ลองใช้ฟังก์ชัน benchmark นะครับผมก็ลองไปพักดึงนะครับก็อุณหภูมิก็แช่อยู่ประมาณสักสี่สิบห้าองศาเท่านั้นนะครับก็ถือว่าตัว Raspberry Pi สี่ร้อย นี่ก็ได้เรียกว่าควบคุมอุณหภูมิได้เป็นอย่างดีนะครับถึงแม้ว่าสภาพอากาศที่อาจจะดูร้อนสักนิดนึงอะไรอย่างนี้ก็สามารถใช้งานได้โดยไม่มีไม่มีปัญหานะครับไม่จำเป็นจะต้องมีพัดลมอะไรอยู่ข้างในนะเพราะเขาออกแบบแผ่นเพจในการระบายความร้อนได้เป็นอย่างดีนะครับก็ถือว่าการออกแบบภายในเนี่ยก็ถือว่าทำได้ดีเลยนะครับสำหรับตัว Raspberry Pi สี่ร้อย ตัวนี้นะครับ ต่อมานะครับก็จะมาดูในส่วนของการบริโภคพลังงานนะครับของตัว Raspberry Pi สี่ร้อย นะครับว่ามันกินพลังงานมากน้อยแค่ไหนนะครับก็ตอนนี้นะครับก็สถานะ idle นะครับก็อยู่ที่ ศูนย์จุดสี่ แอมป์นะครับผมก็สวิงนิดหน่อยนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับผมก็เดี๋ยวเราจะมาลอง full load นะครับด้วยโปรแกรม benchmark กันนะครับว่าในขณะที่ ซี พี ยู ทำงานเต็มที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันจะกินพลังงานมากน้อยแค่ไหนนะครับป้าย ตอนนี้นะครับก็อยู่ในสถานะ full load นะครับก็อยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าสาม แอมป์นะครับผมก็ประมาณนี้นะครับสำหรับตัว Raspberry Pi สี่ร้อย นะครับอันนี้ก็ไม่ได้ connect ในส่วนของ Wi-Fi หรือ Bluetooth นะครับผมก็ใช้อันนี้คือเป็นพลังงานที่ตัว ซี พี ยู ทำงานเต็มที่เพียวๆนะครับผม ก็สำหรับในการรีวิวบอร์ด Raspberry Pi สี่ร้อย นะเป็นบอร์ดคอมพิวเตอร์ขนาดเล็กในรูปทรงของ Keyboard นะครับก็ต้องก็มีเพียงเท่านี้นะครับผมก็ขอสรุปส่งท้ายคลิปแล้วกันนะครับผมก็อันนี้นะครับเป็นอีกหนึ่ง product ใหม่นะครับของทาง Raspberry Pi นะครับที่ออกคอมพิวเตอร์ขนาดเล็กมานะครับอันนี้เป็นในรูปแบบของเอา ซี พี ยู เอาหน่วยความจำอะไรต่างๆยัดเข้ามาใน form factor ของ Keyboard นะครับเป็น Keyboard แบบขนาดเหมือนกับโน้ตบุ๊กอะไรประมาณนี้นะครับผมก็เอาไว้ต่อกับจอภาพนะครับต่อไฟเลี้ยงก็สามารถใช้งานเป็นเครื่องคอมพิวเตอร์ได้เลยนะครับผมเอาไว้ใช้งานทั่วๆไปอะไรพวกนี้ก็สามารถทำได้นะเพราะว่า ซี พี ยู ของตัวรุ่นนี้นะครับผมก็มี clock ที่สูงกว่าตัว Raspberry Pi สี่ ยู นิดหน่อยนะครับผมก็สามารถใช้งานได้อย่างสบายนะครับผมก็ก็แล้วก็ในส่วนของ power ตัวนี้นะครับผมก็จะมีปุ่มฟังก์ชันกับ เอฟ สิบ นะครับนี่ตัวนี้เป็นปุ่มปิดนะครับในกรณีที่เราสั่ง shutdown ตัวอุปกรณ์ตัวนี้ไปแล้วเนี่ยเราอยากจะเปิดขึ้นมาใหม่เนี่ยเราก็สามารถกดปุ่มฟังก์ชันแล้วก็กด เอฟ สิบ ตรงนี้ได้เลยนะเป็นการเปิดเปิดเครื่องขึ้นมานะครับผมไม่จำเป็นต้องไปถอดในส่วนของปลั๊กไฟเลี้ยงออกแล้วก็เสียบใหม่อะไรนี้นะครับผมก็ก็ถือว่าอีกหนึ่ง วิธีการที่เพิ่มความสะดวกในการใช้งานให้กับผู้ใช้งานนะครับก็ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีเลยนะครับผมก็ในส่วนของหน้าตาอะไรต่างๆนะครับก็ตามที่เห็นนี้นะครับผมก็เป็นสไตล์แบบสีขาวสวยงามนะครับผมอันนี้ก็ผมคิดว่าแบบสวยงามเลยทีเดียวนะครับสำหรับอุปกรณ์ชิ้นนี้นะครับก็ในส่วนของข้อตินะครับผมก็อาจจะต้องมีบ้างนะครับผมในส่วนของในตัว Raspberry Pi สี่ร้อย นี้นะครับจะมีแค่รุ่นเดียวเท่านั้นนะครับก็คือรุ่น แรม สี่ กิกะไบต์ เท่านั้นนะครับผมซึ่งจะต่างจากบอร์ด Raspberry Pi สี่ แบบปกติตรงที่ว่า Raspberry Pi สี่เขาจะมีโมเดลให้เลือกนะเป็น แรม สอง กิก สี่ กิก แล้วก็ แปด กิกะไบต์ แต่ตัวนี้จะมีแค่โมเดลเดียวเท่านั้นนะครับผมแล้วก็อย่างที่เห็นครับก็คือไม่มีสกรีนภาษาไทยมาให้นะครับผมก็ว่าเป็นเครื่องนำเข้าจากต่างประเทศนะครับผมสำหรับคนที่ซื้อนะครับในร้านค้าบางร้านนะครับที่ตั้งอยู่ในประเทศไทยเนี่ยเขาอาจจะมีในส่วนของสติกเกอร์ในตัวภาษาไทยมาให้ด้วยนะครับสำหรับบางร้านนะแต่สำหรับผมคิดว่าติดสติกเกอร์มันอาจจะดูแบบอาจจะดูไม่ค่อยสวยงามก็ได้นะครับก็อันนี้แล้วแต่นะครับสำหรับคนที่ใช้งานแบบจริงจังนะครับมีการใช้งานพิมพ์ภาษาไทยอะไรนี้ก็อาจจะต้องซื้อสติกเกอร์มาเพิ่มอะไรอย่างนี้แต่สำหรับคนที่ใช้งานแบบที่ไม่จำเป็นต้องพิมพ์ภาษาไทยอะไรพวกนี้หรือพิมพ์สัมผัสได้อะไรนี้ก็ก็ไม่จำเป็นนะครับผมอันนี้ก็ใช้งานได้ตามปกตินะครับผมก็ไม่เสียในเรื่องของการดีไซน์รูปลักษณ์อะไรต่างๆด้วยนะครับผมสำหรับไอตัวแป้นพิมพ์นะครับในส่วนตรงนี้นะแล้วก็ตัวนี้นะครับผมซื้อในในเว็บไซต์ของ ไซทอน นะ .io นะครับผมก็ราคาอยู่ที่ประมาณ สองพัน กว่าบาทนะครับผมอันนี้ผมจำราคาไม่ได้แล้วว่าซื้อมานานพอสมควรแล้วนะครับผมก็ลองใช้มาสักระยะหนึ่งแล้วก็การใช้งานถือว่าใช้งานได้ดีนะครับ เครื่องไม่ร้อนเลยนะครับผมก็สามารถใช้งานต่อเนื่องได้แบบสบายๆนะครับถึงแม้จะมี ซี พี ยู ที่มีพละกำลังมากกว่าบอร์ด Raspberry Pi แบบปกติก็ตามนะครับผมอันนี้ก็ถือว่าแก้จุดอ่อนไว้ได้เป็นอย่างดีนะครับโอเคนะครับก็สำหรับในรายการ Country Review นะครับก็ต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้ครับถูกใจคลิปนี้นะครับอย่าลืมครับกดไลค์แล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่องกันด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่นะครับในคราวหน้าครับสวัสดีครับ